เกม 606 Fake News เนี่ยครับมันเป็นเกมที่จำลองสถานการณ์ที่เราอยากจะท้าทายความสามารถของคนเล่นเกมว่าเขาจะมีองค์ความรู้ในการที่จะรู้เท่าทันข่าวปลอมแค่ไหน ยอดการดาวน์โหลดก็เป็นหลักหมื่นแล้วครับ คนดูเนี่ยก็ผมว่าน่าจะแตะหลัก 500,000 แล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยในรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับรายการซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ต้องการนำเสนอผลงานดีๆของผู้รับทุนสู่สายตาของท่านผู้ชมและก็ผู้สนใจที่จะมาทำงานร่วมกับกองทุนนะครับท่านผู้ชมครับมาตรการในการที่จะรับมือกับข่าวลวงหรือข่าวปลอมนั้นเนี่ยถือเป็นความพยายามอย่างยิ่งยวดอย่างหนึ่งของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และก็ในตลอดระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาเราก็มีโครงการหลายโครงการทีเดียวนะครับที่จะ ทำเพื่อให้คนในสังคมประชาชนคนไทยทั้งหลายนะครับได้มีองค์ความรู้มีเครื่องมือมีกลไกในการที่จะจัดการกับข่าวลวงหรือข่าวปลอมได้แต่ถ้าวันนี้ผมบอกกับท่านผู้ชมว่าเรามีเกมโชว์เรามีเกมในการสืบสวนสอบสวนนะครับที่ นำเสนอทางออนไลน์นะครับเพื่อเป็นเครื่องมือหนึ่งในการรับมือข่าวปลอมนี่ท่านผู้ชมก็อาจจะแปลกใจนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากโครงการพัฒนาเกมสืบสวนและเกมโชว์ออนไลน์เพื่อการรับมือกับข่าวปลอมสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับคนที่จะมาร่วมสนทนากับเรานั้นก็คือคุณสุรเสกข์ ยุทธิวัฒน์นะครับเป็นหนึ่งในผู้ร่วมทำโครงการนะครับสวัสดีครับคุณสุรเสกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อมันเท่จังเลยเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวอันนี้เรามี ฉากกั้นอยู่นะครับเรามีมาตรการ
ครับ
social distancing
ครับ
นะครับเรื่องของโควิดก็น่ากลัวเท่ากับเรื่องข่าวปลอม นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าไม่ได้ใส่
<laughs> ครับ
face shield ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยคุยกันนะครับเรามีฉากกั้นเรียบร้อยอยากให้สุรเสกเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับเอาตั้งแต่ตั้งต้นคิดเลย
โอเคครับ
พอข่าวปลอมส่วนใหญ่คนก็จะไปพูดถึงเรื่ององค์ความรู้นะครับวิธีวิเคราะห์อะไรมากกว่านี่เป็นคิดเป็นเรื่องของ
อืม
รูปแบบการนำเสนอน่าสนใจมากเลยก็คือมีเรื่องของเกมออนไลน์มีเรื่องของการสืบสวน
ครับ
นะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงครับ
ครับโครงการนี้ครับมันเกิดจากความร่วมมือของOpen Dream ครับแล้วก็ Tomorrow ครับ Open Dream เนี่ยครับเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องของการทำเกม ส่วน Tomorrow เนี่ยครับก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำสื่อคลิปออนไลน์
เป็น เอกชนทั้งสองราย
ใช่ ทั้งสองคันครับแล้วก็เราทั้งคู่เนี่ยครับก็มีแนวคิดที่อยากจะให้แต่ละคนได้เรียนรู้ข่าวปลอมในรูปแบบที่
ครับ
ที่ตัวเองถนัด ซึ่งเราก็เพราะเกมเนี่ยมันก็จะมีข้อดีของเกมก็คือได้เรียนรู้วิเคราะห์จริงๆ
ครับ
ได้สืบสวนสอบสวนจริงๆ ได้ลองจริงๆ
อืม
ขณะที่ ออนไลน์อย่าง entertainment พวกนี้ครับมันก็เรียนรู้ผ่านการบันเทิงทำนองนี้ดังนั้นความเข้มข้นมันอาจจะไม่ได้ดีกรีมากทำนองนี้ครับแต่ถ้าเกิดจะให้ดูสนุกและเข้าถึงคนหมู่มาก entertainment ตอบทำนองนี้
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดงั้นเรามาทำเกมด้วยกันไหมก็คือเอาก็เราลากคนไปเรียนรู้ในเกมก่อน
อืม
แล้วถ้าเกิดใครที่มีคะแนนสูงๆหรือได้เรียนรู้พวกนี้มาแข่งขันกันไหมกับคนอินฟลูเอนเซอร์บนโลกออนไลน์พวกนี้ครับ
ครับ ครับ
ก็เลยทำโครงการร่วมกันเสนอครับนี่คือแนวคิด
ครับ เกมเหมือนกันการจำลองสถานการณ์
ใช่
นะครับ
เกม 606 Fake News เนี่ยครับมันเป็นเกมที่จำลองสถานการณ์ที่ เราอยากจะท้าทายความสามารถของคนเล่นเกมว่าเขาจะมีองค์ความรู้ในการที่จะรู้เท่าทันข่าวปลอมแค่ไหน
ครับ
คอนเซ็ปต์มันก็สนุกดีนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งเดินชนกัน
อืม
แล้วก็มือถือตกหาย
อ่า
แล้วก็ทุกคนหยิบมือถือกันไปผิดผู้ชายคนนี้ครับก็อยากจะ ตามหา มือถือของเขาผ่านผู้หญิงคนนี้ตรงนี้ครับ
ทั้งชนแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ทำโทรศัพท์ของตัวเองหล่น
ใช่ใช่
แล้วพอหยิบก็คือ
ครับดังนั้น
หยิบสลับกัน
หยิบสลับกันแล้วก็เขาพยายามตามหาว่าจะเอาได้จากที่ไหนทำนองนี้ครับ
อืม
เขาก็เลยไปอ่านแชท
ครับ
แล้วพอไปอ่านแชทเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เข้าไปช่วยคลี่คลายปมต่างๆที่ข่าวปลอมที่มันเข้ามาในโลกออนไลน์พวกนี้ครับ
ใช่ อืม
แล้วก็
อ่านแชทของอีกคนหนึ่งในโทรศัพท์ของอีกคนหนึ่ง
ใช่อ่านแชทของอีกคนนึงแล้วก็อาจจะอ่านแชทของหลายๆคนที่เข้ามาทำนองนี้ครับ
อันเนี้ยจริงๆเลยนะครับคือเครื่องในปกติถ้าเราจะเข้าไปตอบเข้าไปใช้เนี่ยเราต้องเปิดหน้าจอต้องใส่รหัส
ครับครับครับ
แต่ว่าแชทที่มันเด้งเข้ามาเนี่ยมันมีข้อความให้เราอ่าน
ใช่
ผมลืม iPad ไว้
อืม
เล่าประสบการณ์เนี่ยนะครับเขาตามหาผมเจอ
อ่า
เพราะว่าข้อความที่มันเด้งเข้ามาหน่วยงานที่ส่งมาเชิญประชุมบังเอิญมีแต่เรื่องที่เป็นทางการทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วก็ส่วนที่คนที่เก็บได้ก็เป็นราชการเก็บนะครับสำนักงานเขตบึงกลุ่มถ้าฟังอยู่นี่ผมฝากขอบคุณด้วยเลยเขาเห็นแชทที่มันเด้งขึ้นมานะแล้วแบต iPad เนี่ยมันทนมากเลยตามผมอยู่ประมาณสัก2สัปดาห์นะครับแล้วก็ดูจากแชทโอเคอันนี้จริงเลยว่าไปดูจากแชทของโทรศัพท์ที่เก็บได้
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะครับเอาเล่าต่อครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเกมครับเขาจะไปเจอเหตุการณ์จำลองต่างๆแล้วดูว่าผู้ชายคนนี้จะเข้าไปช่วยคลี่คลายปมข่าวปลอมได้แค่ไหนก็มีเป็นด่านๆนะครับ
อืม ครับ
เป็นด่านๆแล้วก็ทีเนี้ยครับพอเล่นเกมเป็นด่านๆเสร็จปุ๊บรายการเกมโชว์ของเราเนี่ยครับก็จะเอาคนมาสองคนมาแข่งขันกันก็เป็น
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ ที่มีกลุ่มติดตามเป็นวัยรุ่นเพราะเนื่องจากเกมเป็นกลุ่มวัยรุ่น
อืม
แล้วก็ หาผู้ชมทางบ้านที่ผ่านเกมพวกนี้ครับเรียนรู้หลักการมาหน่อยจะได้แบบสมน้ำสมเนื้อการทำนองนี้ครับแล้วก็มาแข่งขันกัน
ครับ แข่งก็แข่งออนไลน์ใช่ไหมครับ
แข่งที่สตูดิโอหนึ่งครับ
อ๋อโอเคครับโอเค
แข่งสตูดิโอหนึ่งแล้วก็แต่เกมของเรามันจะไม่มีพิธีกรจริงๆจังก็เป็นรูปแบบเกมโชว์ออนไลน์ครับก็คือมีพิธีกรอยู่ด้านหลัง
ครับ
มีส่งเสียงพูดลองทำนั่นสิทำนี่สิครับแล้วก็
อืม
คนก็แข่งขันกันตอบคำถามกันมี
อืม ครับ
เกมก็มีการให้วิเคราะห์ภาพถ้าเกิดเจอภาพแบบนี้โชว์ขึ้นมาประมาณสัก8วิคุณว่ามันจริงหรือปลอมก็
อืม ครับ
ให้วิเคราะห์กันคนดูก็ได้เรียนรู้จากการวิเคราะห์
ครับ
แต่เราก็ไม่อยากให้มันจริงจังมากก็มีการทำโทษมีความสนุกสนานให้มัน
อืม
บันเทิงด้วยทำนองนี้ครับ
ทำไมให้เวลาแค่8 วิ
ก็ส่วนใหญ่คนจะชอบตัดสินปั๊บแป๊บเดียวครับ
อันนี้สำคัญมากเลยเพราะคนใช้เวลานานน้อยมากใช่ไหมครับในการที่จะ
ใช่ใช่
ตัดสินข่าวในแต่ละข่าวโอเคครับ
ใช่ รีบแชร์เลยนะถ้าเขาตัดสินเวลานิดเดียวเนี่ยก็ให้เขาจำหลักให้ได้ว่าหลักในการที่จะดูว่าตรงไหนจริงตรงไหน
อืม อืม อืม
แหม่งแม่งดูจากตรงไหนบ้างทำนองนี้ครับ
ครับ
แล้วก็มีฟังผ่านเสียง
อ่า
แล้วก็จะมีเอาเสียงเหมือนเสียงนักข่าวมาพูดอ่านข่าวทำนองนี้ครับ
ครับ
แล้วให้เขาบอกว่า ข่าวนี้จริงหรือปลอมทำนองนี้ครับฟังผ่านข่าวบางทีอาจจะฟังคนเรื่องเล่าคนอื่นมาฟังคนอื่นพูดมาฟังรายการวิทยุหรือต่างๆถ้าเกิดฟังผ่านเสียงเขาจะมีวิธีการแยกแยะยังไง
อืม อืม ครับ ครับ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเกมเนี่ยโครงการเนี่ยทำกี่ตอนครับ
ทั้งหมด13 ตอนครับ
อืม
13 ตอนโดยที่จะเป็นเกมอย่างเงี้ยประมาณ10 ตอนครับแล้วก็จะมี experiment 3 ตอน experiment เนี่ยก็คือการ
อืม
candid แอบถ่ายเราก็ท้าทายคนที่มาออกแข่งขันอีกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาชนะรายการในแต่ละรอบแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะเก่งจริงไหม
ครับ
เราก็สมมติว่าเขาได้โล่รางวัลแต่ละรอบไปแล้วเนี่ย
อืม
เราก็มีการ มีหน้าม้าเงี้ยครับหน้าม้ามาแอบถ่ายม้าน้ามาทดสอบสมมติว่า ผู้จัดการชนะรอบนี้
อืม
ผู้จัดการได้ถ้วยไปแล้วเราก็จะมีหน้าม้าคนนึงเอ้ยพี่เนี่ย
ครับ
ผมแม่ผมเนี่ยขอตังค์ผม 2,000 ไปซื้อยาอาหารเสริมเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือปลอมแต่แม่ขอเงินอยู่แล้วพี่ช่วยอ่านมันนี้มันดู ไปหลอกถามแล้วดูเขาวิเคราะห์ได้ถูกหรือเปล่าแต่กล้องตั้งหมดแล้วนะครับกล้องตั้งรอหมดแล้ว
อ่าอ่าครับ อืม
แล้วดูว่าสถานการณ์ที่ ไม่ได้ถูกบันทึกเทปไม่ได้ถูกอยู่หน้ากล้องเขาจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง
อืม อืม อืม
ประมาณเนี้ย 3 3
นั่นเนี่ยไออย่างไอประเด็นแบบที่ว่าเนี่ยก็คือแม่จะขอเงินลูกไปซื้ออาหารเสริมเนี่ย
ใช่ครับ
คือมันคือเหมือนกับเป็นประเด็นข่าวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เอาข่าว
แล้วประเด็นข่าวพวกนี้เอามาจากไหนครับในเกม
ก็มาจากศูนย์ต่อต้าน fake news บ้าง
อ่า
หรือมาจากข่าวที่เราเจอบนโลกออนไลน์ที่ผลว่าปลอมบ้างครับมาจากหลายๆแหล่งครับ
อืม นะครับทั้งหมด10 บวก 3
ใช่ครับ
นะครับแต่ละตอนนี้กี่นาทีครับ
ตอนที่เป็นรายการออนไลน์ประมาณ20 นาทีครับ20 นาทีแล้วก็ส่วนรายการที่เป็น
อืม
experiment พวกนี้ครับจะประมาณ5 นาทีครับ
ครับตอนนี้ปิดโครงการไปยัง
อย่างใกล้แล้วครับก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเราปล่อยอย่างเดียวครับ
ครับ
ปล่อยประมาณสัก 4-5 ตอนแล้วครับ
อืม
ก็ feedback ก็คือถ้าเกิดเรื่องของยอดการดาวน์โหลดก็เป็นหลักหมื่นแล้วครับ
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องของรายการคนดูเนี่ยครับผมว่าน่าจะแตะหลัก 500,000 แล้วครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าพอปล่อยไปในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย คนดูเนี่ยคือดูได้อย่างเดียวใช่ไหมครับมีสามารถต่อยอดไปเล่นเกมต่อได้ไหมครับ
ใช่ ในรายการเนี่ยครับเราจะมีบอกตอนท้ายว่าใครอยากจะเรียนรู้อยากจะเล่นเกมแบบนี้เข้าลิงก์นี้เลยเรามีลิงก์ต่อให้ใช่ครับลิงก์ต่อส่งต่อให้อีกก็เป็นการวนกันไปวนกันมาอย่างเงี้ยครับ
อ่า เข้าที่ลิงก์ อ่า อืม สามารถเล่นต่อได้
ใช่ครับ
คาดว่าจะปิดโครงการได้ทั้งหมดเมื่อไหร่
น่าจะประมาณเดือนพฤษภาครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับเห็นว่ามีรายการแบบที่เป็นการทดลองด้วย
ครับ
ครับเป็นยังไงครับ
ก็เป็น experiment เมื่อกี้ครับ
อ๋อ อันนั้นแสดงว่าไอ้
เฮ้ย
experiment เนี่ยต้องทำก่อนสิ
ทำตอนนั้นครับ ทำณวันที่เขาได้แชมป์ แต่เราจะรู้ เราจะไม่รู้ว่าใครชนะแต่เราแค่จะรู้ว่าเราจะเล่นเรื่องประเด็นนี้ข่าวปลอมนี้เท่านั้นและหน้าม้าจะทำอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นครับ
อ๋อเราต้องการอะไรจาก
เราต้องการรู้ว่า
experiment เนี่ย
อย่างแรกคนที่มาออกรายการเราไม่ใช่ไก่กานะเขาก็มีทักษะเหมือนกันเขามีองค์ความรู้ที่ชนะเอ้ยเขาก็วิเคราะห์ได้ทำนองเนี้ย
อ่า อ่า อืม
และสองคือถ้าเกิดเป็นข่าวปลอมที่มันเป็นกำลังกระแสเนี่ยเขาดูอย่างไรอย่างเนี้ยครับ
อันนี้มันไม่ใช่เหมือนทดลองแล้วนะมันเหมือนกับว่าทดสอบทักษะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นการทดสอบทักษะในการวิเคราะห์ข่าวเลย
ใช่ครับใช่ครับโดยที่เขาไม่รู้ตัว
อ่า ครับใช่ครับแล้วผลลัพธ์ทั้ง3ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ครับ ก็เอาตัวรอดได้ครับก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ก็
อืมถือว่าสอบผ่าน
สอบผ่านครับสอบผ่านก็ถือเอาตัวรอดได้
อืม ครับ
ก็ลุ้นๆอยู่ครับ
อืมแล้วกิจกรรมเชิงสืบสวนนี่ก็อยู่ในเกมโชว์ด้วยใช่ไหมครับ
กิจกรรมเชิงสืบสวนจะอยู่ในเกม606ครับ
อืม
แต่จะมีบางคอนเทนต์ในการวิเคราะห์ที่จะออกมาออกรายการเหมือนกันเช่นดูภาพนี้เป็นอย่างไรทำนองนี้จะเอามาใช้เหมือนกัน
อืม ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะดูภาพ insert แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับในการ
ครับ
ที่จะเข้าถึงเกมที่เรา เผยแพร่ไปแล้วนะครับ โครงการนี้ทำใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
โอ้จริงๆเนื่องจากติดโควิดมาเราก็ลากมายาวเหมือนกันนะครับเพราะผมว่าน่าจะประมาณปีกว่าๆครับ
นะ อืม
กว่าจะเซ็นสัญญากว่าจะทำ
ครับ
ครับแล้วก็เรามีแผนว่าถ้าเกิดมีอนาคต มีโอกาสได้ทำต่อเนี่ยครับ
อืม
ผมคิดว่าถ้าเกิดเอาผู้สูงอายุมาออกรายการเกมโชว์ก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะเพราะเราก็เห็นการรายการเกมโชว์สำหรับผู้สูงอายุที่จะสามารถวิเคราะห์ข่าวปลอมได้แล้วก็
อืม ครับ
เรามี insight หนึ่งเราค้นพบว่าผู้สูงอายุหลายคนก็เก่งเหมือนกันนะแต่ขณะเดียวกัน
อืม
คนในสังคมก็จะมองว่าผู้สูงอายุไม่เก่ง
อืม
ถ้าเกิดเราเอาผู้สูงอายุมา
เป็นวิธีคิดที่ผิดเลย
จริงๆเขาก็มีเก่งเหมือนกันถ้าเราทำได้มันก็เปลี่ยน
อืม
mindset ของคนในสังคมได้เหมือนกันว่าเฮ้ยเขาวิเคราะห์ข่าวปลอมเป็นแต่ไม่แค่เราไม่ค่อยรู้กันแค่นั้น
อืม ครับ อืม คือถ้าถามว่าเวลาเรานำเสนอเรื่องทักษะในการวิเคราะห์ Fake News เนี่ยนะครับหรือการตรวจสอบข่าวโดย ส่งไปให้หน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบโน่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ดูแบบมันก็พื้นๆธรรมดาไป แต่ว่าถ้านำเสนอในรูปที่ว่าเนี่ยอันนี้เห็นความแตกต่างไหมครับว่าความน่าสนใจหรือความสนใจของผู้ชมผู้ดูเนี่ยการตอบรับเนี่ยมันต่างกันหรือว่าเราค้นพบตรงนี้ไหมครับ
หลังจากที่ทำโครงการมาครับเราคิดว่าการทำ
อืม
entertainment แบบนี้น่าสนใจครับ
อืม
อย่างน้อย หนึ่งเขาได้ลองวิเคราะห์ตัวเองผ่านเกม
อืม
สองเขาได้เรียนรู้ผ่านไอดอลของเขาผ่านอินฟลูเอนเซอร์ของเขาแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยไอดอลของเขาก็เก่งเหมือนกันนะทำนองเนี้ยแล้วก็เรียนรู้ไปในตัวผมว่า
อืม อืม
แล้วก็ที่สามก็คือถ้าเกิดเขาบางคนส่ง inbox มาด้วยว่าพี่อยากให้เอาข่าวนี้ไปลองเล่นดูในรายการทำนองเนี้ย
อืม
เรารู้สึกว่ามันก็สร้างการมีส่วนร่วมกับคนในสังคมได้เหมือนกันนี่ว่าทำนองเนี้ยก็ดีครับ
อืม ใช่ เพราะทักษะหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมว่าเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ fake news เนี่ยจริงๆมันใช้ความรู้ทางวิชาการด้วยแต่พอมานำเสนอในรูปของเกมเนี่ย มันจะทำให้
ความสนุกใช่
มีมุกตลกมีความสนุกนะครับแล้วก็วิชาการเนี่ยมันออกไปได้อันนี้เป็น concept ที่เราตั้งมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าว่าเราต้องการทำแบบนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่เราอยากให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่วิชาการแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้โดยเอา entertainment นะเอาเกมนำครับ
นะครับแล้วจะต่อยอดกับโครงการนี้ยังไงได้บ้างครับ
ก็คิดว่าอยากจะไปผู้สูงอายุหรืออยากจะถ้าเกิดอยากจะเป็นวัยรุ่นต่อก็คือเอาตัวแทนโรงเรียนเด็กนักเรียนมหาลัย
อืม อืม อืม
เก่งๆมันก็สามารถลากเขาเข้ามาในระบบได้มากขึ้นครับ
แล้วเป็นไปไม่ได้ไหมเอาเด็กวัยรุ่นน่ะมาเล่นกับคนสูงอายุ
อยากเหมือนกัน
บางคนในครอบครัวเนี่ยอาม่านะมาเล่นกับหลานเลยได้ไหม
ได้ผมว่าได้จริงๆถ้าเกิดอาม่าชนะผมก็จะเป็นการเปลี่ยน
นะ
mindset นะเพราะคนคิดว่าโอ้โหคนรุ่นใหม่
อ่า
Gen Millennium เนี่ยคือสุดยอดแล้วแต่บางที
อืม
คน เด็กรุ่น Gen X Baby Boom อาจจะ มีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ก็ได้ทำนองนะ
อ่า ใช่ ครับแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยเขาสามารถที่จะมีส่วนร่วมจากโครงการนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆถ้าเกิดอยากมีส่วนร่วมอย่างแรกก็คือไปที่เกม606 Fake News ครับถ้าเกิดผู้ปกครองหรือคุณครูท่านไหนอยากเกมนี้เข้าโรงเรียนให้เด็กลองทดสอบไปลองเล่นดูก็
อืม อืม
ลองเล่นได้เลยครับส่วนสมมุติว่าถ้าเกิดอยากจะเอาเรื่องของความบันเทิง
อืม
เรามีเพจอยู่แล้ว Tomorrow นะครับเราถ้าเกิดอยากจะเอาเกมหรือข่าวปลอมอะไรอยากจะให้คนใน
ครับ
ชุมชนของเราได้ร่วมกันรู้วิเคราะห์ว่าอันนี้จริงหรือปลอมจริงปลอมตรงไหนก็ส่งมาที่
ครับ
inbox เราได้ครับ
อืมนะครับทำงานกับกองทุนมากี่โครงการแล้วครับ
จริงๆถ้าเกิดทำเป็นโครงการลักษณะแบบนี้โครงการแรกครับแต่ที่ผ่านมาจะช่วยเป็นคลิปมากกว่าคือช่วยทำคลิปให้กองทุน
ครับ อืม ครับ
ตั้งเอาไว้ในกองทุนก็
อืม
3-4 โครงการแล้วครับ
ครับมีบทเรียนอะไรที่อยากจะเล่าสื่อกันฟังไหมครับ
จริงๆผมเห็นความตั้งใจของกองทุนอยู่แล้วแหละก็พยายามที่จะมุ่งมั่นที่จะทำให้คนในสังคม
ในเรื่องการทำงานอืม อืม
ได้เสพสื่อที่มันปลอดภัยและสร้างสรรค์ทำนองนี้ครับ
ครับ
ก็อยากจะให้มุ่งมั่นทำตรงนี้ต่อไปผมว่าดีครับผมว่าก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ทำแล้วรู้สึกดีครับ
อืม ครับ
ไม่ได้มีไปเซ็ตที่มันแย่อะไรกันนั้น
ครับทีมงานก็ รู้สึกเป็นภาระไหมครับในการร่วมงานกับกองทุนหรือว่า
ไม่ ผมโชคดีที่ได้คนร่วมงานที่ดียังไม่เจอจุดนั้นครับ
แล้วคณะทำงานติดตามตรวจรับหรือว่าเจ้าหน้าที่ของกองทุน
ที่เคยดีลกองทุนผมว่าไม่ได้เจอปัญหามันหนักอะไรขนาดนั้นนะครับ
อาจจะมีเรื่องติดขัดบ้างเรื่องการสื่อสาร นะครับ
<laughs> ผมว่าก็เป็นปกติของทุกที่ครับ
นะ ครับซึ่งตอนนี้ก็กองทุนก็กำลังปรับ
อืม
นะครับที่จะปรับเรื่องวิธีการทำงานวิธีการสื่อสาร นะครับแต่ว่าเราก็รับฟังปัญหา นะครับสุดท้ายเนี่ยอยากให้ฝากถึง ผู้ชมซึ่งอาจจะเป็นผู้รับทุนอยู่
ครับ
นะครับหรือท่านผู้ชมที่สนใจ นะครับจะเป็นผู้รับทุนของเราในอนาคตอย่างนี้เป็นต้นมีข้อคิดมุมมองอะไรที่อยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ
ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสื่อดีๆเพื่อสังคม มีนวัตกรรม ที่จะทำให้ process มันง่ายขึ้นเข้าถึงคนได้มากขึ้นหรือ Impact มากขึ้นผมว่ากองทุนสื่อพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยครับผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆที่คุณควรจะทำงานด้วย ผมว่าถ้าเกิดงานของคุณถึงจริงมีประโยชน์จริงผมว่า ดีแน่นอนไม่มีปฏิเสธแน่นอนเพราะจากที่เราทำด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสในเรื่องพวกนี้เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของการสื่อสารเรื่องของคุณภาพถ้าเกิดไม่ดีเขาคงไม่ปล่อยทำนองนี้ครับ ก็
ครับ
ลองดูครับถ้าเกิดใครคิดว่ามีไอเดียเจ๋งๆอยากจะทำให้พัฒนาสื่อในสังคมไทยมันดีขึ้นก็ลองดูครับ
ครับเอาละครับนี่คือโครงการพัฒนาเกมสืบสวนและเกมโชว์ออนไลน์เพื่อการรับมือกับข่าวปลอมสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับคุณสุรเสกข์ ยุทธิวัฒน์นะครับผู้ร่วมโครงการนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับคำว่าแพลตฟอร์มหรือช่องทางในการเผยแพร่วันนี้กลายเป็นกลยุทธ์ใหม่ที่ผู้ผลิตสื่อทั้งหลายผู้รับสื่อทั้งหลายต่างก็ต้องเข้าไปใช้งานใช้ประโยชน์นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเกร็ดความรู้ในวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูครับ
ในยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี สื่อดิจิทัลจึงเป็นเครื่องมือที่ใช้สื่อสารระหว่างกันในเครือข่ายทางสังคม ผ่านทางเว็บไซต์ และโปรแกรมประยุกต์บนสื่อต่างๆ ที่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต โดยเน้นให้ผู้ใช้เป็นทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสาร ได้มีส่วนร่วมผลิตเนื้อหาอย่างสร้างสรรค์ ทั้งในรูปของข้อมูล ภาพ และเสียง ในปัจจุบันจำนวนผู้ชมรายการทางโทรทัศน์นั้นลดลงไปเรื่อยๆครับ เนื่องมาจากรายการที่มีรูปแบบซ้ำกันไปมาไม่ได้รับความนิยมเท่าแต่ก่อน และหากมองถึงในส่วนของรสนิยมการรับชม ผู้ชมมีความต้องการเนื้อหาที่อยู่ในกระแส มีความใหม่และน่าตื่นตาตื่นใจ แอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มออนไลน์จึงตอบโจทย์ผู้ชมได้เป็นอย่างดี เพราะมีเนื้อหาในวิดีโอที่หลากหลายเป็นอย่างมาก รวมถึงสื่อในแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็มอบความสะดวกสบายให้กับผู้รับชม สามารถรับชมที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องดูสด ขอเพียงแค่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เท่านั้น ในเชิงธุรกิจทางฝั่งของสื่อบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็มีการสร้างทางเลือกให้กับผู้ผลิตสื่อได้มากกว่า เพราะเราสามารถที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนได้อย่างแม่นยำ โดยวิเคราะห์จากประเภทสื่อที่เลือกชม ฉะนั้นโฆษณาออนไลน์จึงเป็นตัวช่วยที่สามารถค้นหาลูกค้าได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย มีราคาที่ถูกกว่า และที่สำคัญคือสามารถกำหนดได้ทุกอย่างว่าต้องการให้โฆษณาขึ้นในรูปแบบไหน ที่ไหน อีกทั้งทุกสื่อของการตลาดออนไลน์นั้น สามารถเก็บข้อมูลทั้งหมดได้จริงครับ และการที่ผู้ใช้สามารถผลิตเนื้อหาได้เองทำให้เกิดเป็นอาชีพในยุคใหม่ ที่เหมาะสำหรับคนทุกประเภท อาทิยูทูบเบอร์ที่เป็นคนสายบันเทิง ชอบความตลก มีความมีสีสันในชีวิต ชอบการทำวิดีโอคอนเทนต์ในเรื่องที่สนใจ ถนัด และก็ง่ายต่อการทำทุกๆวันนะครับ บล็อกเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความนิยม การสร้าง branding ที่ชัดเจน มีเอกลักษณ์ มีแผนงานที่ชัดเจน และผลิตงานอย่างสม่ำเสมอ คือสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลย ในอาชีพนี้สิ่งที่ต้องมีก็คือเว็บไซต์ที่เอาไว้เก็บข้อมูลเป็นหลัก และโซเชียลอย่าง Facebook Instagram YouTube Twitter ที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นต้น เพราะสื่อในแพลตฟอร์มออนไลน์เข้าถึงผู้คนได้ง่าย ไม่ใช่เพียงเพราะผู้ชมเท่านั้น แต่ยังสามารถตอบโจทย์ผู้ผลิตที่มีความหลากหลายได้อย่างลงตัว ถือเป็นกลยุทธ์ใหม่ที่ตอบสนองความต้องการที่มีมากกว่าของผู้คนในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับ
ครับถึงช่วงสุดท้ายของรายการเล่าสื่อกันฟังวันนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมหรือโครงการดีๆที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับมูลนิธิสื่อเพื่อการศึกษาของคนพิการและเพจมนุษย์กรุงเทพภายใต้การทำงานร่วมกันกับเว็บไซต์ disable.me นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมครับ
ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วทั้งโลกต่างได้รับผลกระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และสุขภาพ โควิด -19 มีประชาชนจำนวนมากติดเชื้อ และบางรายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต ท่ามกลางทะเลข้อมูลของโรคอุบัติใหม่นี้ คนพิการเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยไปกว่ากลุ่มอื่น ทั้งในแง่ข้อจำกัดของข้อมูลข่าวสารที่ไม่เพียงพอ และการต้องปรับตัวตามวิถีชีวิตแบบ New Normal ที่สร้างมาตรฐานใหม่มากพอสมควร การเข้าถึงสื่อที่เหมาะสมและตรงกับความต้องการ เป็นอีกปัจจัยที่จะทำให้คนพิการ สามารถดูแลตนเองได้อย่างปลอดภัยได้ในช่วงโควิด -19 ปัจจุบันไม่มีการผลิตสื่อเพื่อรณรงค์เฉพาะกลุ่ม จากสถานการณ์เช่นนี้ การมีสื่อที่ผลิตเพื่อให้ข้อมูลเฉพาะกลุ่ม จึงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความจำเป็น กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับมูลนิธิสื่อเพื่อการศึกษาของชุมชน Facebook Page มนุษย์กรุงเทพ และเพจ Disable จัดทำโครงการสื่อสร้างความปลอดภัยต้านภัยโควิดของคนพิการ นำเสนอวิถีชีวิตและอาชีพของคนพิการในช่วงโควิด ที่ล้วนได้รับผลกระทบต่อการดำรงชีวิตในสังคม ยุค New Normal เพื่อสร้างสื่อเฉพาะกลุ่มเมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤต โดยมุ่งหวังให้เกิดการรู้เท่าทันสื่อ เผยแพร่องค์ความรู้ เปิดพื้นที่การสื่อสาร และรณรงค์ให้เกิดการแก้ไขปัญหา อุปสรรคในกลุ่มคนพิการ โครงการสื่อสร้างความปลอดภัยต้านภัยโควิดของคนพิการ เป็นการช่วยเสริมเกราะป้องกันต้านภัยโควิด เพื่อส่งต่อเรื่องราวได้อย่างเข้าถึงและเข้าใจ ในมุมมองของคนพิการที่ต้องก้าวต่อไป ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพราะการสื่อสารไม่มีเส้นแบ่งระหว่างเพศ วัย และความบกพร่องทางร่างกาย ก็ไม่ใช่เส้นแบ่งของการสื่อสาร หากเราเชื่อว่าคุณภาพชีวิต ความเชื่อ และค่านิยมในสังคม ส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากสื่อสารมวลชน การเผยแพร่เรื่องราว และบันทึกประวัติศาสตร์ในเรื่องนี้ จะเป็นหมุดหมายที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่า เมื่อเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ดังเช่นการเกิดวิกฤตโควิด -19 ในปัจจุบัน คนรุ่นต่อไปจะมีวิธี ชุดเครื่องมือ และสามารถรับมือ ป้องกันตนเอง และเห็นใจผู้อื่น ในแบบที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้
และทั้งหมดนี้คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับ ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง PSI สาระดีช่อง 99 นะครับ วันนี้ผมธนกรศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ